สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่นาซาจัดสเปคคอมทำงานเล่นเกมครับผม แล้ววันนี้ผมจะมาจัดสเปคคอมในงบประมาณเท่าไหร่วะ
เธอหลงรักฉันขึ้นมาจริงๆแล้วใช่ไหมฮะ
เท่าไหร่วะ
อะไรนะคะ
เฮ้ย เอาเท่าไหร่ดีวะ ก็คอมเมนต์หน่อยแล้วกันเนาะ
หลงรักฉันขึ้นมา
ถ้าใครที่เข้ามาดูใหม่เนาะก็คอมเมนต์หน่อยแล้วกันว่าจะเอางบเท่าไหร่ดีเนาะ เพราะว่าผมไม่รู้ไง เพราะว่าคนดูแต่ละคนมีงบไม่เท่ากัน
ก็ถ้าเธอไม่รักฉัน
แล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์แชร์
คู่กับ
Subscribe ด้วย อย่าลืมฝากกดติดตามให้กันด้วยเนาะ เพื่อจะได้แลนสไลด์แล้วก็ก้าวหน้าและก้าวไกลเนาะ
คุณกรณ์คงค่ะ
คนดูก็เหมือนกับความรักแหละครับ
นี่คุณคงคิดว่า
ทำให้สุขแล้วก็จาก
ฉันหลงรักคุณเข้า อย่างนั้นเหรอคะ
โคตรฝืดว่ะ ไป
ก็เป็นแบบ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ผมดูแล้วว่าผมจะตั้งงบไว้ที่เท่าไหร่ 20,000 25,000เนาะ งบ 25,000 มีอะไรบ้างวันนี้
ว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นเลย
งบ 25,000
ที่ฉันทำอย่างนั้นเพราะฉันต้องการจะสั่งสอนผู้หญิงของคุณ
เอาแบบคุ้มๆเนาะ ไฮ 5 12 400F
ว่าอย่ามายุ่งวุ่นวายกับฉันอีก
6 คอ 12 เทรด
ผมว่าไม่จริง
เมมบอร์ด
เพราะทั้งสีหน้าท่าทางคุณมันชัดเจนว่าคุณคิดถึงผม
ฉันไม่ใช่คุณนะคะ
เมมบอร์ดเป็น ASUS Prime
ที่เจอฉันแค่ไม่กี่ครั้งก็หลงรักซะหัวปักหัวปั๊ม
H610MD แล้วกัน
ชื่อก็ยังไม่รู้จักยังจะขอหนีตามฉันไปอีก
เธอ
ฟังเอาไว้ให้ดีนะคะ ฉันก็แค่อยากจะยกระดับตัวเอง ส่วนคุณก็ได้ไปแล้ว30 ล้าน นี่คือความสัมพันธ์จริงๆของเรา นอกนั้นไม่มีอะไรเลย
การ์ดจอเอาเป็น GTX แล้วกัน GTX 160 Super อะไม่
สุดท้าย
GTX เอาอะไรดี
เธอก็ยอมรับฉันจริงนะฮะ
ฉันก็ไม่เคยปฏิเสธนะคะ
ดี งั้นต่อไปนี้ ฉันจะมีออนหรือว่ามีใคร
เอาอันนี้แล้วกัน
เธอไม่มีสิทธิ์วุ่นวายกับฉัน
650 TUF Gaming แล้วกัน การ์ดจอ
ฉันตั้งใจเอาไว้แล้ว
ทำให้ <coughs> เอาเดี๋ยวเอาใหม่เริ่มใหม่นะ
ว่าจะกำจัดพ่อปลาไหลอย่างคุณให้หมด
การ์ดจอทำให้แรง
ตราบใดที่ฉันยังเป็นภรรยาคุณอยู่
แต่เธออะ
อย่าหวังว่าคุณจะได้มีผู้หญิงหน้าอีกเลย
ทำให้สุก โคตรฝืดว่ะ หวานเจี๊ยบ โคตรฝืด โคตรฝืดอ่ะ คิดดูฝืดมากเลย อย่าให้ผมเล่นคอมคมนะ มันฝืด ใครที่คอมเมนต์บอกว่าพี่พี่พูดคำคมหน่อย พูดคำคมหน่อย อย่าให้ผมพูดนะ มันฝืด <laughs> ไม่เอา มันฝืด แรม Kingston นะ ผมเป็น 16 กิก
รถพูดออกไปแบบนั้นเลยเหรอ
บริส
ก็ประมาณนั้นแหละ
M.2 นะผม
งั้นก็แสดงว่า รถชอบคุณกรณ์เขาเลยจริงๆอะสิ จะบ้าเหรอ แล้วจะให้คิดยังไงอะ
SSD M.2 เอาเป็น 250 กิกแล้วกัน
ถ้ารถไม่ได้ชอบคุณกรณ์แล้ว จะอะไรอีกล่ะ
เคสก็ตามใจชอบทุกคนเนาะ
รถก็แค่
ผมก็เป็นแบบไม่ต้องอะไรหรูหรามากมายไก่กองเอาทรงหมกไป
แล้วอีกอย่างรถก็แค่ต้องการยายคุณออนให้ออกไปจาก
ทรงหมกแต่เปิดข้าง
ทำงานโลม จริงอะ
อ่ะไปทรงหมก
แค่นั้นจริงๆเหรอ
แต่เปิดข้าง คิดยังไง
แค่นั้นค่ะ
power supply
ไม่ดุเลย
600 เอ้ย500 600 วัตต์นั่นแหละ 600 วัตต์ พอ
แล้วนี่ นวลพร้อมจะไปทำงานยังอะ อืมพร้อมมาก ไปกับเองไม่หลงนะ นี่ นวลไม่ได้เป็นโรคอะไรขนาดนั้นนะ
600 วัตต์อยู่ไหนวะ ไม่มี 600 วัตต์หรือไง
เมื่อเช้าอะ
ฮัลโหลโว้ไม่มี 600 วัตต์เหรอ
รถมา
เอาจริงๆ510 วัตต์ก็พอแล้วนะ แต่ว่า มันไม่สะใจผมไง มันต้องเอา 600 วัตต์ อ่ะ นี่แล้วกัน โอเคฮะ ผมก็ประมาณนี้เนาะ สร้างชุดสเปคเลยแล้วกัน
เดี๋ยวก่อน นี่มันกี่โมงแล้ว งานต้องแก้เนี่ยมันยังค้างอยู่เลย ทำไมไม่ตั้งใจมาทำงาน
นี่คุ้มสุดเลยนะสเปคนี้
คุณพ่อ ผมก็อยากมาเช้านะครับ ถ้าใครบางคนไม่หนีมาก่อน
นี่
ฉันคิดว่าคุณออกมาแล้วก็เลยไม่ได้รอนะคะ
ออกมาแล้ว ที่จะออกมายังไง
นะผมก็จะเป็น
นั่งแท็กซี่มาได้ไหมคะ
นะผมก็อันดับแรกนะผมก็จะเป็น Intel Core i5 12400F นะครับผม
อย่าเพิ่งเถียงกันค่ะ เอาเรื่องนี้ก่อน
6 Core 12 Thread Turbo
เมื่อวานฉันเรียกโบรชัวร์กลับคืนมาหมดแล้ว
2.5 GHz นะครับผม
แล้วก็ส่งไปแก้ไขใหม่แล้วด้วย
CPU นั่นอยู่
ส่วนเรื่องลูกค้าที่มาร้องเรียน ก็ติดต่อกลับไป
โอ้ยคิดคำคมไม่ได้เลยว่ะเดี๋ยวค่อยไปคิดทีหลังแล้วกันเนาะ
ชดเชยเรียบร้อยแล้ว
เมนบอร์ดเป็น ASUS Prime H610M
นั่นก็แปลว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี
ยังค่ะ
DDR4 เนาะ ก็จะเป็น Socket
ข่าวมันแพร่กระจายไปทั่วแล้ว
LGA
ตอนนี้
1700 เนาะ
พี่โรสก็กำลังเขียนแถลงการขอโทษอีกที
เมนบอร์ดนั้นเป็นส่วนของร่างกาย แต่เธอนั้นอะ
คุณพ่อคะ รถว่าตอนนี้เราต้องปรับปรุงเว็บไซต์ของบริษัทใหม่นะคะ
เป็นส่วนของหัวใจ หวานเจี๊ยบ
รถพอมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่มีความรู้ด้านนี้
เอาใหม่เหรอ เอาใหม่ เอาใหม่
รถว่าเราปรึกษาดีไหมคะ
เอาใหม่แล้วกันเผื่อใครไม่ได้ยินเนาะ
โอ้ดีเลยลูก เรื่องนี้พ่อไม่
เมนบอร์ดนั้นเป็นส่วนของหัว <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ เมนบอร์ดนั้นอะเป็นส่วนของร่างกายแต่เธออะเป็นส่วนของหัวใจ
ส่วนเรื่องที่ลูกค้าไม่เข้าใจก็ ให้นวลเขาเป็นคนแจ้งเป็นรายบุคคลไปแล้วกันนะคะ
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ
ฝากด้วยนะนวลนะ
การ์ดจอเป็น ASUS TUF Gaming เนาะเป็น
มาทำงานได้แค่ 2 วันก็
ASUS TUF GeForce GTX 1650 1650 นะ
จะช่วยเจ้าการเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่
เป็น4 กิก Gaming ด้วย โอ้โห GDDR6 เนาะ
ดูเหมือนคุณกรณ์จะไม่ค่อยพอใจนะคะ
แรมเป็น 16 กิก DDR4 บัส
แค่พูดลอยๆ
3200
อิจฉาละสิ
แรม Kingston Fury Breeze
ไอ้
อะไรพี่
นะ
คุณก็พูดของคุณลอย
และ M.2 เป็น SSD M.2 เป็น SSD 250 กิก
พ่อมาที่ออฟฟิศพ่อ
นี้เท่าไหร่ผมไม่รู้ อันนี้จาก Samsung 970 Evo Plus
ผมช่วยเอง ไม่จำเป็น
เนาะ
แกน่ะอยู่ช่วยดูรถ
M.2 นั้นไม่เก็บความทรงจำ
เคลียร์ปัญหาที่แกก่อไว้ ไปที่
ค่ะ
M.2 SSD M.2 นั้นเป็นหน่วยเก็บความทรงจำ แต่เธออะเป็นตัวทำลายความทรงจำนั้น โคตรฝืดอะคิดดู อย่าให้ผมเลย เจ็บจี๊ด Power Supply เป็น 600 วัตต์ 80 plus เนาะ 600 วัตต์ 80 plus Power Supply เป็นตัวจ่ายไฟ แต่เธออะเป็นตัวสร้างความสุข <laughs> โคตรฝืดว่ะอย่าหาทำแล้วกันหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ ในราคา 21,830 บาทเนาะ ก็ตีไปประมาณ 22,000นั่นแหละ
มีอะไรเหรอคะ
ตีไป 22,000ผมตอนแรกผมบอก
ปอน
25,000 เนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ให้ด้วยแล้วกันครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมจาก JIB
นวล
JIB นั้นเป็น
ไปเข้าห้องน้ำเหรอ
ร้านขายอุปกรณ์คอม แต่เธอ
นึกว่าคุณจะไม่รับโทรศัพท์ผมซะแล้วอะครับ
เป็นคนที่ขายหัวใจ
ก็โทรมาง้อไงครับ
โอ้ยอย่าหาทำเอาใหม่เอาใหม่
นะครับ
มีเวลาอยู่ไหมโอ้มีเวลาอยู่
ไปง้อเมียคุณนะคะ
JIB เป็นร้านขายอุปกรณ์คอม แต่เธออะ
ออนก็เป็นแค่เมียน้อยที่เมียคุณว่าแหละ
โอ้ยอย่าหาทำเถอะไปไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม อย่าลืมไลค์แชร์ subscribe ให้ด้วยแล้วกันไว้เจอกันใหม่